สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีในวันทำงานนะฮะ ไงกันบ้างครับ ช่วงนี้เช้ามาอากาศจะเย็นๆหนาวๆนิดหน่อยนะครับ วันนี้ก็ เอา เอส อาร์ นะครับ ขี่ เอส อาร์ ไป ทำงานนะฮะ ไม่ได้ขี่มา สี่ห้า วันแล้ว เอาไป วอร์มเครื่องนวดยางสักหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ให้สถานการณ์โรคระบาดดีขึ้นนะฮะ แล้วเราก็เดี๋ยว ค่อยหาเวลาไป ขี่ออกทริปนะครับ พา เอส อาร์ ไปกางเต็นท์ไป ขี่ชมวิวธรรมชาตินะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับกับ คอนเทนต์ขี่ไปทำงานนะฮะ อาจจะเป็นเส้นทางเดิมๆแต่ว่าบรรยากาศไม่เดิมนะครับ ก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทุกๆวัน เช่นการขับขี่ของผู้ร่วมทางอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เก็บมันบรรยากาศมาฝากกันนะครับ อาจจะเรียกว่า sharing the ride นะฮะ ที่ภาษาอังกฤษเขาว่ากันอย่างนั้นนะฮะ ก็ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ แล้วก็ฝาก เพื่อนๆ Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเนี่ยนะครับ ตอนนี้เลข ไมล์ เอส อาร์ นะครับ ของผมอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพันแปดร้อย กว่าๆนะครับ ก็ใกล้จะ แปดหมื่น แล้วนะครับ แต่ว่า ตอนนี้กำลังมองเอ่อเรื่องของการ maintenance นะครับ หรือ overhaul เครื่องนะครับ เพราะว่า ระยะ ก็วิ่งมาเยอะพอสมควรนะครับ กับเวลา ห้า ปีนะครับ ก็ อยากจะ overhaul เครื่องนะครับ ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องของน้ำมันเยิ้มตรง ช่องมองวาล์วนะครับ ด้วยแล้วก็ไหนๆก็จะเปิด ฝาเครื่องบนแล้วนะครับ ก็ อาจจะแบบ Overhaul ไปเลยอย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็กำลังดูอยู่ว่า จะเข้าไปเปลี่ยนจะไป overhaul เครื่องเมื่อไหร่นะครับ ก็ขี่แล้วก็ดูแลรักษากันไปนะครับ อยู่มันก็จะได้อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับ ของเพื่อนๆกี่วิ่งกันได้กี่กิโลแล้ว ทำอะไรมาบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ เราจะได้ เพื่อนๆหลายๆคนจะได้เข้ามาอ่านแล้วก็ อ่า ไปเป็นประสบการณ์ให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ถนนโล่งๆนะครับ ไม่ไม่รีบขี่เรื่อยๆนะครับชมบรรยากาศก็อากาศเย็นๆสบายๆด้วยนะครับ ก็ <coughs> รับลมกันไปครับ มีคอมเมนต์อยู่ของพี่ท่านหนึ่งนะครับ เข้ามาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอที่ผมขี่ เอส อาร์ ขึ้นภูชีฟ้านะครับ ที่ท่านหนึ่งได้ถามว่า สี่ร้อย ขึ้นภูชีฟ้าไหวไหมนะครับ ด้วย สี่ร้อย ซีซี ก็ สี่ร้อย ซีซี เอส อาร์ สบายๆครับ กำลังเหลือๆนะครับ เอส อาร์ มีกำลังที่เยอะพอสมควรกับการขี่ ขึ้น ทางที่มันชันๆนะครับ สูงๆนะฮะ ไม่ต้องเป็นกังวลกับเรื่องกำลังรถนะครับ ขี่ขึ้นเขาสบายๆนะครับ ตอนนั้นผมขี่ไปภูชีฟ้าก็มีของ กระเป๋าสัมภาระอยู่ บนแหลกท้ายด้านหลังนะฮะ ก็น่าจะประมาณ ยี่สิบโลนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบห้าโลนี่แหละครับ ก็ ขึ้นได้สบายๆ ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ยังไงก็ขอขอบคุณ พี่ที่ถามกันเข้ามานะครับ มันก็ได้ตอบกับพี่เข้าไปแล้ว ช่วงที่ขี่ไปเหนือไปเชียงรายไปน่านครับ ก็ ไม่มีปัญหานะครับ รถ เอส อาร์ แล้วก็ก่อนไปก็ เช็ครถก่อนนะครับ เรื่องของน้ำมันเครื่อง เรื่องของเบรก เรื่องของ ลม เรื่องของยางอะไรประมาณนี้นะครับ ขี่ไปแต่เรื่องของกำลังรถไม่ต้องห่วงนะครับ สบายๆเลย เราก็เช็ค <coughs> อะไรเบื้องต้นไปนะครับ ให้พร้อมในการขับขี่ในกับทางที่มันไกลนะครับ สนุกเลยครับ ขี่ เอส อาร์ ขึ้นเขาขึ้นที่ชันอย่างเงี้ยครับ เอส อาร์ อากาศ หนาวๆอุณหภูมิต่ำๆอย่างนี้ เอส อาร์ ชอบเลยครับเพราะว่า เครื่องมันก็จะไม่ร้อนจัดวาล์วก็ไม่ดังแล้วก็ ขี่แบบ แน่นๆนะครับ ก็เพราะว่าด้วยต้นกำเนิดของ เอส อาร์ เองก็มาจาก ประเทศที่ หนาวติดลบนะครับ ก็เพราะว่าญี่ปุ่นผลิตจากญี่ปุ่นเขาก็เป็นประเทศที่หนาวอยู่แล้วนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับอยากให้เพื่อนๆอ่าอาจจะคอย หมั่นตรวจสอบดูนะครับอ่าขั้ว ไฟหน้านะครับ ลองเปิดฝาครอบไฟหน้าออกมาดูนะครับว่าเบ้านะครับ ไม่ละลายหรือเปล่าของผมละลายไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับก็เปลี่ยนใหม่ไปแล้วตอนนั้นซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับ ก็เพื่อนๆลองเข้าไปดูในคลิป ที่ผมได้ทำ เอาไว้นะครับ อาจจะ มันคอยสังเกตหน่อยนะครับเผื่อแบบเดี๋ยวมัน ไม่ละลายจนแบบ อาจจะ ลามไปถึงสายไฟได้นะครับ พูดถึงเรื่องโช้ค อ่า วาย เอส เอส อ่า Black Edition สำหรับ เอส อาร์ นะครับ ผมว่าเป็นโช้ค ที่ดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่มี sub tank หรือไม่มี sub tank นะครับ ผมใช้มาตอนนี้ก็สี่ปีนะครับยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สามารถปรับ ความอ่อนความแข็งได้นะครับความยาวสปริงนะครับ ผมก็เราก็ปรับให้เหมาะกับการใช้งานเรานะครับ ผมว่าเป็นโช้คที่ดีเลยนะครับสามารถ รับน้ำหนักได้นะครับ ช่วยในเรื่องของการ ขึ้นการยุบ นะครับในการ ลงหลุมหรือการ เข้าโค้งต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นโช้คที่ราคาก็ไม่แรงนะครับ หมื่นต้นๆนั้นนะครับสำหรับตัว ที่ไม่มี sub tank ส่วนตัวมี sub tank ก็เกือบ สองหมื่นนะครับ หมื่นเก้าพัน ประมาณนั้นนะครับ ก็ใช้มาสี่ปีก็ยังไม่เคยมีปัญหานะครับ ก็เพื่อนๆลองดูนะครับ เผื่อเพื่อนๆท่านไหนอยากจะ เปลี่ยนโช้คจากโช้คเดิมมาเป็น เอ่อ โช้คแต่งนะครับ เพื่อประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดีขึ้นนะครับ แต่โช้คเดิมมันก็ ก็ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะแบบ เปลี่ยน feel ในการขับขี่นะครับ ก็ลอง เอ่อ หาโช้ค เอ่อ ใหม่ลองมาเปลี่ยนดูก็ อาจจะเป็น วาย เอส เอส อย่างที่ผมใช้อยู่ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่ <laughs> ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ แต่ว่า เอ่อ ก็อยากจะมาแชร์การใช้งานให้ทุกๆคนได้ ได้ฟังกันนะครับ แต่ถ้าอยากได้อีก feel หนึ่งก็ Öhlins ครับ ตรงนั้นก็ราคาก็จะ สูงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ก็จะได้ feeling ที่อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ลองหาอะไรที่พอดีกับการใช้งานของเราอะนะครับ มันก็จะได้ เอ่อ ความคุ้มค่านะฮะ ถ้ากรุงเทพถนนโล่งอย่างนี้แบบ ตอนเช้าตอนเย็นไปทำงานนี่คือแบบดีมากเลยนะฮะ อย่าจอดข้างสิบล้อนะจ๊ะ พยายามไม่จอด หลังข้างหน้า รถบรรทุกนะครับ เพราะว่าเขาจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับผม